สวัสดีครับผมผมก๊อฟนนท์ฮะวันนี้พบกันในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับผม วันนี้ขอเล่าเรื่องสาระที่ดีนะครับ ในเรื่องของการคาดการณ์ฝนตก นะฮะ แน่นอนนะครับ การที่ฝนตกนั้นก็มีองค์ประกอบหลักๆอยู่สามองค์ประกอบนั่นก็คือความชื้นแรงลมและอุณหภูมิ นะครับผม ความชื้นแรงลมและอุณหภูมิ ปัจจัยที่เป็นเหตุนะครับ เมื่อมาต้องมีฝน ฤดูนี้เป็นฤดูร้อนฮะ เราคาดการณ์ได้ไงนะครับ ว่าฤดูร้อนฝนจะตก บางพื้นที่ฝนตกเดือนละครั้ง บางพื้นที่ฝนตกเดือนละสองครั้ง แน่นอนนะครับ ตอนนี้ผมยืนอยู่ที่ตำบลชุมแพอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นครับ เป็นจุดที่ฝนตก เดือนละสองครั้งในฤดูร้อน แต่ฤดูฝนนั้นนะครับ ฝนก็จะชุ่มหน่อย เนื่องจาก ลมฮะ นี่คือปัจจัยที่เป็นเหตุ ลมมรสุมฮะ ไม่ว่าจะเป็นลมตะวันออก หรือลมตะวันตก ลมตะวันออกนะครับ จะเข้าอ่าวไทยนะครับผม ตะวันตกเฉียงใต้อ่าวไทย ผ่านเทือกเขาสันกำแพงมาโคราชและชัยภูมิชุมแพบ้านผม การที่ลมแรงลมไม่แรงนั้นนะครับ หากมรสุมกำลังแรงนะฮะก็จะสุดสายถึงอุดรราชธานีและเมืองเลย หนองคาย คมขวานของประเทศนั่นเองนะฮะ หรือจะเป็นลมตะวันตกนะครับตะวันตกเฉียงใต้ก็คือพัดขึ้นจากทะเลอันดามันอ่าวเบงกอลขึ้นมาที่เทือกเขาถนนธงไทย เทือกเขาตะนาวศรีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตาก กาญจนบุรี สุพรรณบุรี ตามเทือกเขา ตะนาวศรี ก็จะมาในโซนนี้ฮะ กรุงเทพและปริมณฑล รวมทั้งสายยาวเลยทีเดียวข้ามเขา มาที่ลพบุรี สระบุรี นะครับ เพชรบูรณ์ ข้ามเทือกเขาเพชรบูรณ์มาชุมแพบ้านผมนั่นเอง จุดที่ผมยืนอยู่นี้เป็นยุทธศาสตร์นะครับ ที่ได้เปรียบ สามารถรับลมทั้งสองฝั่ง ปีไหนลมไม่แรง หรือมรสุมไม่แรง ก็จะสุดสายที่บ้านผมพอดี ก็ไม่ผ่านไปเลย ไม่ผ่านไปอุดร ไม่ผ่านไปหนองคาย สกลนคร นครพนม ถ้าลมตะวันตกเฉียงใต้ ถ้าลมไม่แรง ไม่ถึงนู่น จะแรงนั่นเองฮะ ปีนี้ครับ ฝนข้างขึ้นข้างแรม ทำไมผมจึงนับครับผม ลมจะมีลมเข้าลมออก ลม ตะวันตกข้างแรม ลมตะวันออกข้างขึ้น พายุเราจะมีสองฝั่ง จะเป็น ทะเลอันดามันจาก ทะเลอาร์กติก หรือลมตะวันออก พายุที่ขึ้น ทะเลแปซิฟิกนั่นเองครับผม วันนี้ฮะ เรานับข้างขึ้นข้างแรมเพื่อที่ดู แรงลมครับผม หากลมแรงครับผม พอเปลี่ยนถ่ายเดือนเป็นข้างขึ้น ลมจะมาตะวันออก ผ่านอ่าวไทย ใน ขึ้นหนึ่งค่ำหรือ ขึ้นสามค่ำ ปีนี้มาสามค่ำครับผมนะครับขึ้นฝั่งสามค่ำแสดงว่าลมมีกำลังแรงมาเร็วก็เหมือนเขาขับมอไซค์ฮะเมื่อเครื่องยนต์แรงก็จะมาเร็ว ก็หมายความว่าลมที่หอบความชื้นมาจากทะเลนั้นเร็วและแรงในปีนี้ครับผมและ ข้างแรมฮะ จากทะเลอันดามันนะครับผมหรืออ่าวเบงกอลทะเล อาร์กติก นะครับที่เกิดไซโคลนในขณะนี้ ก็แรงครับผมมาแรมหนึ่งค่ำ นะครับผ่านเทือกเขาถนนธงชัยเทือกเขาตะนาวศรีขึ้น ปกคลุมประเทศไทยและมาที่อำเภอชุมแพนี้อยู่ที่ แรมสามค่ำก็คือวันนี้เองฮะไม่ว่าจะเป็นเทือกเขาตะนาวศรีผ่าน ภาคกลาง นครสวรรค์และ เพชรบูรณ์ขึ้นเทือกเขาเพชรบูรณ์มาชุมแพ ลมในข้างแรมก็จะสุดสายเช่นเดิมครับผมก็จะไปนู่นละครับ เมืองเลยอุดรราชธานีในสุดสายปีนี้มรสุมแรง ลมก็เลยไปได้ไกลนั่นเองฮะ นั่นแหละครับผมวันนี้ แรมสามค่ำ เดือนสี่ครับผม สามค่ำเดือนสี่ฝนจะตกวันนี้ที่อำเภอชุมแพ บางท่านก็ติดตามพยากรณ์อากาศนะครับเป็นการอ้างอิงของประเทศไทยบางท่านก็ติดตามระบบ weather ใน สมาร์ทโฟน ก็สามารถอ้างอิงได้ครับและคาดการณ์ได้เช่นกันแต่ ข้างขึ้นข้างแรม ปัจจัยของการเกิดฝนสามหลักอยู่ในข้างขึ้นข้างแรมแล้ว ฝนดีในปีนั้นน้ำจะท่วมในปีนั้นฝนแล้ง ปีนั้น น้ำจะท่วมในปีนี้ จะแล้งปีนี้ หรือท่วมปีหน้า เราสามารถดูข้างขึ้นข้างแรม ถ้ามรสุมอ่อนล่ะครับ ฝนก็จะมาในพื้นที่นั้นช้าหน่อย เจ็ดค่ำเก้าค่ำปีไหนสิบเอ็ดค่ำแล้งครับผมเนื่องจาก ปัจจัยที่เป็นเหตุของการเกิดฝนคือลม ในสามองค์ประกอบนั้น อ่อนกำลังนั่นเองครับพอจะเข้าใจนะครับว่า ทำไมผมจึงนับข้างขึ้นข้างแรม ถ้าทุกท่านที่ดูคลิปนี้แล้ว นับแล้วเข้าใจ ฝนมาช้านะ มรสุมที่เป็นลมหอบความชื้นจากทะเลนั้นอ่อนกำลัง อาจจะไม่สุดสาย ไปถึง คมขวาน ลมตะวันตกอาจจะหยุดที่ชุมแพลมตะวันออก อาจจะหยุดที่ชุมแพเช่นกันครับ เพราะฉะนั้นก็จะเตรียมรับภัยแล้งในปีนั้นได้คาดการได้ แต่ลมมีกำลังแรงนั้นสุดสายว่าจะเป็นลมตะวันออกขึ้นอ่าวไทยสุดสายเลยฮะจนถึงประเทศลาวลมตะวันตก ขึ้นอันดามันฮะ ผ่านเทือกเขาตะนาวศรีก็สุดสายนะครับ ที่เวียดนามนั้นเตรียมรับมือฮะ การดูสภาพอากาศผ่าน เรดาร์นะฮะ เราก็จะสามารถแม่นยำใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แม่นยำได้แต่ข้างขึ้นข้างแรมเราสามารถเรียนรู้ ได้พื้นที่ของเราและ คาดการณ์ในการเพาะปลูกนะครับ ว่าน้ำจะท่วมจะแล้งเราจะทำยังไงเตรียมการได้นั่นเองครับพอจะเข้าใจแล้วนะครับผมวันนี้ผมก้าวนนท์ อานนท์กันธารีนสำนักข่าวคนนอนนารายงานครับ เลด ลีดลิงเรียอะไรฮะ ร้องดังเลยครับฝนจะตกที่อำเภอชุมแพนะครับวันนี้ฮะ วันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ฟ้าหลัวฮะ รอแต่ลมครับสวัสดีครับ